ใครในที่นี้เนี่ยมีปัญหาในการขึ้นลงบันไดลำบากหรือว่าปวดหลังปวดคอบ่าไหล่บ้างไหมคะเวลาเคลื่อนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองปวดข้อหรือว่าข้ออักเสบไหมคะถ้ารู้สึกแบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าการดูไลฟ์สดวันนี้ถือว่าลงตัวมากๆค่ะเพราะวันนี้นะคะแพรวแล้วก็คุณแม่เนี่ยจะมาแชร์นะคะเคล็ดลับโภชนาการที่ปลอดภัยและก็ได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์สำหรับทุกคนนะคะที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มีครอบครัวที่สุขภาพที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะรวมไปถึงการลดอาการปวดนะคะเพิ่มความคล่องตัวความลับที่ครอบครัวของแพรวเนี่ยเชื่อและสิ่งสำคัญมากๆคือการใช้นี่เลยค่ะ Halyn canxi นะคะต้องบอกว่านี่เป็นวิธีที่แก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบในการป้องกันโรคกระดูกพรุนความเสื่อมนะคะแล้วก็บรรเทาอาการปวดซึ่งแพรวก็ได้ยินมาว่ามันดีมากๆเลยค่ะแต่แพรวอยากให้ทุกคนรู้จักกับคุณภาพของนม Halyn canxi ตัวนี้ว่าดีแค่ไหนส่วนใครเคยลองแล้วบ้างคะมาค่ะลองมาดูนะคะว่าแพรวแล้วก็คุณแม่เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นลูกค้าประจำของ Halyn canxi เลยซึ่งเป็นข้อพิสูจน์นะคะได้ถึงว่าการประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์นี้นะคะต้องขอขอบคุณตัว
อา
Halyn canxi นี้มากๆนะคะทำให้แม่และแพรวนะคะก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นซึ่งตอนนี้นะคะแม่ของแพรวเนี่ยอายุเกือบหกสิบปีแล้วค่ะแต่ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมากๆค่ะว่าแม่เนี่ยเดินเร็วเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นบันไดได้อย่างไร้กังวลเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่แม่ทานมาได้ประมาณสัก สาม เดือนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสุขภาพแม่เนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ ที่แม่ดื่มมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าแม่ก็ทานข้าวแล้วก็หลับสบายขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากที่ดื่มได้เดือนหนึ่งอะ รู้สึกว่าอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่าเนี่ยดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทานมา สาม เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ เดินเหินก็สะดวก ลุกขึ้นก็ไม่ต้องค้างเข่าพักเข่าอีกแล้วค่ะ ลุกแล้วก็เดินปร๋อเลยค่ะ ตอนนี้ชีวิตมีความสุขมากเลยค่ะ <chuckles>
เห็นไหมคะว่าหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ยแม่ของแพรวนะคะก็มีพัฒนาการทางร่างกายที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นอะไรที่เรามีความสุขมากๆเลยนะคะที่เห็นแม่เป็นอย่างนี้นะคะแล้วต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงการที่แม่เนี่ยมาแบ่งปันเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ให้ผู้คนรู้จักนะคะแม่มีความสุขสุขภาพดีนะคะแพรวก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมนะคะใช้นมแบบนี้เป็นประจำนะคะจะได้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากนะคะคุณสามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ได้นะคะคุณก็จะได้รับของขวัญฟรีจากทางแบรนด์ไปเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่งซื้อสี่แถมสองและซื้อห้าแถมสามค่ะซึ่งหมายความว่าถ้าคุณซื้อสามเนี่ยคุณก็จะได้รับสี่แต่ถ้าคุณซื้อสี่เนี่ยคุณจะได้รับถึงหกเลยนะคะและถ้ายิ่งซื้อเยอะได้ห้านะคะคุณก็จะรับไปแปดเลยสำหรับท่านที่กำลังฟังอยู่นะคะหรือว่าอยากจะแนะนำให้ครอบครัวได้ใช้นะคะ Halyn canxi ตัวนี้นะคะเขามีแคลเซียมหนึ่งกล่องจำนวนสิบกระป๋องเมื่อซื้อหนึ่งกล่องจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าครึ่งราคาแล้วยังมีส่วนลดนะคะสูงสุดถึง เจ็ดพัน บาทค่ะโอ้โหทุกคนคุ้มมากๆเลยหากไม่ซื้อวันนี้จะต้องเสียใจแน่นอนค่ะสามารถนะคะโทรไปที่หมายเลขสายด่วนแล้วก็ปรึกษาได้ฟรีเลยค่ะ